คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ สอง ปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ วันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ในหนึ่งกล่องนะซึ่งมีทั้งหมดห้าซองเนี่ย ดิฉันทานแค่สามซอง ที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงองอนิดนึง มันเหมือนเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้ วันที่สองเนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้ เดินก็สามารถลงน้ำหนัก ซ้ายขวาซ้ายขวา เดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก ก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนเพื่อนอะว่าหากว่าท่านอะไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ สี่ห้า เดือนแล้ว อาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็น มันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลย ก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะ ลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผงมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ ดิฉันประทับใจในตัวดีบูน ดีบูนดีจริงๆค่ะ